สวัสดีค่ะทุกคน มาดูเด็กเบิร์ดสำรวจห้องกันนะคะ ดูนะคะ ตรงนี้ก็ มาดูตรงผ้าม่านนะคะ ระเบียง ระเบียงมีอะไรคะลูกคะ อ่ะตรงนี้มีอะไร สำรวจดูหน่อยสิคะ คุณพ่อหลบหน่อยค่ะ คุณลูกจะเดินค่ะ นี่ไง คุณลูก คุณลูกชอบไหมคะ ลูกเบิร์ดชอบไหมคะ ชอบไหม ห้องนี้สวยนะ เด็กเบิร์ดชอบไหมคะ อ่ะเดินดูหน่อย สำรวจหน่อยค่ะลูก ดีไหมนะดีไหมนะ อ่ะดูตรงนั้นหน่อยอ่ะตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เป็นยังไง เออ ดูตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ โอเคใช่ไหม โอเคใช่ไหมโอเค โอเคนี่อ่ะตรงไหนอีกอ่ะในตู้ ในตู้เสื้อผ้าโอเคไหมคะ อ่ะต่อไปเป็นตรงไหนบ้างคะลูก ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรข้างในไหมคะ ไปตรงไหนอีกคะ เชิญค่ะ นำเลยค่ะ นำเลยค่ะคุณลูกคะ เดินนำไปก่อนเลยนะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าโอเค เรียบร้อย อ่าอ่ะดูต่อค่ะ ไปดูกันต่อ ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นไงเรียบร้อย อ่ะมุมนี้ มุมนี้เป็นยังไงลูก โอเค อ่ะไปกันต่อ อ้าว กลับมาที่เดิม ตู้เสื้อผ้ามันมีอะไรลูก ตู้เสื้อผ้าก็มีเสื้อผ้าไงคะ ไปกันต่อหรือยังคะ สำรวจมุมไหนอีกคะ สนใจมุมไหนบ้างลูก มีตรงไหนหนูที่หนูสนใจอ่ะ อันนี้ อันนี้จะมา อันนั้นไม่ได้นะลูกนะอ่ะไปต่อค่ะ มุมนี้เหรอคะ มุมนี้เหรอคะ กระโดดหน่อยค่ะ อ่า เชิญมุมต่อไปค่ะ แมวนักสำรวจค่ะ มาสำรวจมุมไหนดีคะ อ่าตั้งใจนะคะ อย่าให้โดดพลาดนะคะ พลาดมาแล้วยุ่งเลยค่ะ นี่คือหลังตู้เย็นที่แมวชอบค่ะ หลังตู้เย็นก็ต้องสำรวจนะคะ ตู้เย็นมีอะไรบ้างคะ ในตู้เย็นมีน้ำเปล่าสองขวดค่ะ โอเคนะ ลงมาค่ะ ลงมา ลงมาได้เลยค่ะ ลงให้ได้นะคะ มุมต่อไปเลยดีไหมคะ มาค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะพี่ๆอ่ามุมนี้ มามุมนี้แล้วนะคะ ถ้ามุมนี้ก็ต้อง เก็บหางหน่อยนะคะลูก เก็บหางหน่อยนะคะลูกขา หางนะคะ หางนะคะ ดูแลหางด้วยค่ะ หางค่ะ มันจะทำของเขาตกแตกกับลูกเอ้ย เก็บหางด้วยค่ะ รู้สึกแก้วไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ต้องเอาแก้วไปเก็บที่อื่นแล้วล่ะค่ะ โอเค โอเค ไปไหนต่อคะ ไปค่ะ ตามมานะคะ ตามมากันต่อเลยค่ะ โอ้ยหางน่ะไม่ยอม หางไม่ยอม จะให้ตกให้ได้ เด็กมันดื้อเว้ย ไป ไปกันต่อ ตรงไหนอีกลูก พอจะมีที่ให้วิ่งเล่นไหมคะ ตรงนั้นมันกระเป๋าแมวอะ แมวโรเบิร์ตอะ นี่ไง ของเล่นมันแล้ว บ้านแมวก็มา ที่ลับเล็บแมวก็มา อุโมงค์แมวก็มา พร้อมมาก พร้อมดื้อ พร้อมดีด ไอเราก็ดื้อซะด้วยสิ ไปไหนก็ดื้อ อ่ะมีตรงไหนอีกคะ มีตรงไหนที่คุณโรเบิร์ตอยากดูบ้างคะ เชิญค่ะ คุณนายค่ะ นี่มันของที่บ้านเราทั้งหมดนี่วะแม่เอามาให้ทั้งหมดเลย เรารักกันเนาะลูกเนาะ ต้องเตรียมมาให้พร้อม อุปกรณ์ยังชีพเด็กหญิงโรเบิร์ต